ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชาวเน็ตเชียร์อั้มฟ้อง เหตุโดนก่อกวนไม่เลิก เล่นเอาชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับของนางเอกสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ออกอาการโมโหแทน หลังมีชาวเน็ตบางรายที่เข้าไปคอมเมนต์ก่อกวนสาวอั้มในโพสต์ล่าสุด ที่ซุปตาร์คนดังประกาศตามหาสุนัขจากเหตุการณ์ท่อแก๊สระเบิดที่บางบ่อ โดยครั้งนี้โพสต์แรงมาก หาว่าสาวอั้มโพสต์สร้างภาพ โพสต์ไปตามหน้าที่ โดยคอมเมนต์แซะดังกล่าวบอกว่าโพสต์ไปงั้นแหละ ประมาณว่าฉันช่วยโพสต์ให้แล้วนะ ฉันรักหมา แฟนคลับก็ฟินไปสิ หมาล้นประเทศไปช่วยสิ โพสต์สร้างภาพไปงั้นแหละ ดูดาราต่างประเทศเป็นตัวอย่าง ทำให้มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถล่มกลับว่า สาวอั้มโพสต์ประกาศตามหาสุนัขเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่ชอบควรอยู่เฉยๆ รวมถึงเชียร์ให้ซุปตาร์สาวฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทด้วย เพราะเจอก่อกวนไม่เลิกจริงๆ